สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับผม เปียว เอกราชนะครับ เพชรบ้านแพงนะครับผม มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาแกะนะครับของนะครับที่พ่อฮักนะครับ กทม. นะครับ เอามาให้นะครับ บ่รู้ว่าข้างในสิมีหยังแหน่นะครับ มื้อนี้ก็สิพานะครับ พี่น้องนะครับ มาเบิ่งพร้อมกันนะครับว่าของนะครับ <laughs> สิมีหยังแหน่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ครับ มีอันนี้อันหนึ่ง แต่เดี๋ยวทันได้แกะว่าเป็นอิหยังนะครับผม แล้วก็มี <coughs> ถุงนี้ อันนี้อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะนะครับว่าสิเป็นอิหยังนะครับ เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ <coughs> ไอจักหน่อยเด้อครับผม แล้วก็ในถุงนี้นะครับ ว่าจะมีอะไร เอาอะไรก่อนดีอ่ะ เอาอันนี้ อันนี้เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าหยังเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็นผ้า น่าจะผ้าอิหยังนี่ เดี๋ยวสะบัดสะบัดก่อน <coughs> อาจจะเป็นผ้าพันคอบ่ครับ น่าจะผ้าพันคอนะ แล้วก็อันนี้ นี่ก็น่าจะเป็นผ้าคือกัน ผ้าพันคอบ่ น่าจะใช่ แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้แกทักมาในข้อความนะครับ บอกว่าเป็นของเด็กน้อยนะครับ ที่ตั้งใจทำมาให้เปียวนะครับ เพราะว่าเปียวจำโรงเรียนเทศบาลอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอโทษนะครับ จำชื่อโรงเรียนไม่ได้ อยู่สมุทรปราการครับ เปียวไปสอนน้องๆ แบบ ไม่ได้กึ่งสอนครับ ไปแนะนำเกี่ยวกับการอุปกรณ์เข้าจังหวะก็คือฮูลาฮูปนะครับ เหมือนเป็นการเต้นแอโรบิกด้วย แล้วก็ใช้อุปกรณ์คือฮูลาฮูป แล้วทีนี้เด็กๆ ก็เลย แกว่าเด็กๆ อ่ะฝากมาให้นะครับ อันนี้คือเป็นผ้าพันคอครับ แต่ว่าเด็กๆ ทำเอง อันนี้คือเด็กอนุบาลทำนะครับ อันนี้เป็นเด็กอนุบาลทำ ก็คือแบบ ฝากนะครับ พ่อฮักมาบอกว่าฝากให้ครูเปียวหน่อย เด็กๆ เรียกเปียวว่าครูนะ แกทักบอกแบบนี้นะครับ ก็อันนี้คือย้ำว่าฝีมือเด็กอนุบาลนะครับ ก็น่ารักจังเลยอ่ะ นี่นะครับผม อ่ะ ไปอีก ไป <coughs> นี่ไหมนี่ แล้วก็มีอีก ผ้าอีกแล้วอันหนึ่ง ผ้าอะไรไม่รู้ ผ้า อ๋อ อันนี้ก็ผ้าพันคอครับ แม่นบ่ สิบ่ <coughs> สวยบ่ครับ ผ้าพันคอแหละ <laughs> อ่ะ เสร็จแล้ว เอาไว้ อีก อันไหนอีกอะ นะ แกะกล่อง <coughs> อันนี้น่าจะเป็นกล่องอิหยังนี่ อ๋อ อันนี้กล่อง อ๋อ กล่องใส่เครื่องสำอางครับผม อะไรนี่ มีอันนี้ด้วย แป๊บหนึ่งนะครับ แกใส่นี้มาให้ด้วย ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยว อันนี้กล่องใส่เครื่องสำอางนะครับ <coughs> เอาวางไว้ <coughs> ผลิตภัณฑ์ดูแลสายตาระดับเหรียญทอง อ๋อ อันนี้เป็นวิตามินตานะครับ เพราะว่า อ๋อ อันนี้แกจะให้เปียวกินเป็นประจำอยู่แล้ว ทีนี้แกมา แกก็เลยเอามาให้เพิ่ม คือเปียวอะสายตาไม่ดีนะครับ เปียวสายตาแบบสายตาสั้น สายตาซ้อน ลาวก็เลยแบบซื้อวิตามินตามาให้นะครับผม ให้กินนะครับ สามอัน อ่ะ เอาไว้ก่อน <coughs> อ่ะ เอาแล้ว เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายนี่ครับ ไม่แกะ นี่ถุง กระเป๋า กระเป๋าของฮอก แม่นบ่ อ่านว่าฮอกบ่ เป็นภาษาอังกฤษเลย แต่บ่รู้ว่าอ่าน โอ้ย สวยจังเลยอ่ะ ฮอกบ่ครับ อ่านว่าฮอก ฮอกบ่นี่ อิหยังกะซ่าง เพราะว่าผมปึกภาษาอังกฤษ อ่านถืกอ่านผิดเด้อครับ <coughs> อ่ะ มา บัดนี้ เว้ย แค่แล้ว เห็นเลย โอ้ย มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วยนะครับผม อันนี้ไว้ก่อน น่าสนใจกระเป๋าอยู่นะตอนนี้ โอ้ย กระเป๋าสวยจังเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้สายกระเป๋า นี่เป็นสายกระเป๋านะครับ สายกระเป๋า อุ้ย ขอบคุณครับ ชอบมากเลยอ่ะ กระเป๋า ก็จะใส่หยัง ใส่โทรศัพท์ ใส่อุปกรณ์ต่างๆ ใส่เงินนะครับ มีสีขาวน้ำตาล สวยมากเลยทุกคน <coughs> แล้วก็ในกระเป๋ามีอันนี้ประเด็นน่ะ อุ้ย อันนี้มันหยังไปนี่ อ๋อ อันนี้เป็นมาลัยนะครับ ของ รอง ผอ. จันทิมา สู้ๆ นะคะ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นของท่านรองนะครับ จันทิมานะครับ แล้วก็รอง ผอ. นัทนะครับผม อ๋อ อันนี้คือ ไปขอเท้าความก่อนนะครับ อันนี้ของท่านรองทั้งสองคนคือ อย่างที่บอกครับ คือแกฝาก น่าจะฝากมาลัยน้ำใจมาให้ แล้วก็ที่เด็กน้อยฝากอันนี้มาให้ครับ เพราะว่าผมไปอยู่โรงเรียน ไปช่วยงานอะไรเงี้ย ทีนี้ผมก็เลยมาอยู่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็รู้ แล้วก็ตอนนี้ก็ติดตามอยู่แล้วครับ แล้วก็เลยฝากอันนี้มาให้นะครับ มาลัยน้ำใจ แล้วก็น้องๆ ก็คือฝากอันนี้มาให้นะครับ ของโรงเรียนนะครับ ก็อันนี้น่ารักมากทุกคน น่ารักจริง <coughs> ต้องแกะไหมนี่ <coughs> ไม่ต้องแกะเนาะ เอาเราไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับผม โอ้ย ได้หลายอย่างเลยนะนี่ เยอะมากทุกคน มีผ้า อันนี้เปียวจะให้พี่เปาดีกว่า ทุกคน อันนี้เปียวจะให้พี่เปาดีกว่าเนาะ พี่เปาจะเอาสีไหนอะ ให้เปาสีนี้เนาะ หรือว่าสีนี้ พี่เปาอันหนึ่ง ให้จริงจังอันหนึ่งดีกว่าเนาะ ใช่ อันนี้ให้ แต่อันนี้เปียวน่าจะเอาไว้เอง อันนี้เปียวชอบอันนี้ อันนี้สวยดี <coughs> จะเก็บไว้เองนะครับผม นี่ เอาไว้ก่อน แต่ที่ชอบมากๆ เลยก็คือ <laughs> อันนี้กระเป๋าสวยมาก สวยมากเลยครับทุกคน สวยจริงๆ อ่ะ ข้างในนะครับ น่าจะใส่ของได้เยอะอยู่ครับผม <coughs> สวยมากอ่ะ ชอบมากเลยทุกคน มีช่องใส่เยอะมากมายวุ่นวาย ครับผม เฮ้ย ก็ได้หลายอย่างอยู่นะเนี่ย ขอบคุณนะครับ แล้วก็วิตามินนะครับผม ครับผม ก็ผมนะครับ เปียว เอกราชนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ พ่อฮักนะครับ กทม. นะครับ บางทีลาวบ่อยากออกสื่อนะครับผม ก็เลยให้เอิ้นว่าเป็นพ่อฮัก กทม. ดีกว่านะครับผม แกอะ ต้องพูดตรงๆ ว่าแกอะคือดูแลเปียวมานานแล้วนะครับ เกือบปีแล้วนะครับ ที่ดูแลเปียวมานะครับ ยิ่งเปียวได้มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็คือแกยิ่งสนับสนุนนะครับ เปียวแบบมากถึงมากที่สุด เพราะว่าเขารู้ว่าอันนี้คือความฝันของเราที่เราอะอยากจะมาจริงๆ แล้วเราทำได้ เราได้มาอยู่จริงๆ นะครับ เขาคือซัพพอร์ตทุกอย่างนะครับ แล้วก็ดูแลเปียวทุกอย่างอีหลีครับ เหมือนแบบพ่อจริงๆ พ่อแม่จริงๆ อยู่ในครอบครัวเลยนะครับ ซัพพอร์ตทุกเรื่องจริงๆ นะครับ อันนี้เปียวก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆ คือแบบ อย่างไปพูดเลย ยิ่งอนาคตของเปียวในข้างหน้า ไม่รู้ว่าเปียวไปอยู่ตรงไหนนะครับ เขาก็จะบอกว่าเขาจะอยู่กับเปียวตลอด ก็เปียวทำอะไรเขาจะอยู่กับเปียวตลอดนะครับ ก็คืออย่างพ่อกับแม่เปียวก็ได้มีโอกาสได้คุยกับแกแล้วอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบฝากฝังให้แบบเป็นลูกของแกเลยนะครับ ก็แกดูแลดีมากๆนะครับ ดูแลแบบทุกอย่างจริงๆนะครับ มีปัญหาอะไรก็คือแกเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ที่ได้มารู้จักนะครับกับแกนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ เปียวกะต้องขอนะครับ จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ สำหรับการมาเปิดของนะครับ ที่พ่อฮักเพิ่นเอามาให้ในมื้อนี้นะครับ ลาวก็กลับแล้วครับ ลาวกลับเมื่อกี้ครับ <coughs> ครับผม กะคลิปนี้ครับ กะขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย ล็อกนี้ดีกว่า ล็อกแคปนี้ดีกว่า